สวัสดีครับ มาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับ หลังจากที่เอามาเล่นป่า ที่ขนาย หักครับดูไม่มีเลยนะครับ โอ้ยหมดสวยเลยน้ำเพชรนี่ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านคือดู คุณแม่จะว่ายังไง ว่าเรากลับบ้านแล้วรอบหนึ่งนะครับ เรากลับไป เอาไปไว้บ้านเราแล้วขนายนะครับ นี่เราก็มาเอาน้ำเพชรกลับบ้าน แต่ ขนายไม่มีเลย ไม่รู้แม่จะว่ายังไงทีนี้ พี่ฟ้าก็ไปทำงานแล้ว พี่ฟ้าไปทำงานแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา มา
พี่ฟ้าไปแล้ว
มาเร็ว
ไปแล้ว
พี่ฟ้าไปแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มา มาเร็วพี่ฟ้าไปแล้วมาเร็ว มา มา มาเร็วกลับบ้านเราเร็วมาเร็ว มา เห็นเราปลักนี่ข้างนี่ มา มาเร็ว ดูบอกว่าพี่ฟ้าไปแล้วยังไม่ยอมเลยยังไม่อยากจะกลับบ้านเลยนะครับ กลับบ้านเรา เร็ว เร็ว เพชรมาเร็ว มาเร็ว พี่ฟ้าเขาไปทำงานแล้วมาเร็วรีบอาบน้ำรีบไปหาพี่ฟ้าเร็ว เพชร มา ดู ดูครับไม่ยอมกลับบ้านเลย มา
เดินวน
มาเร็วมา มาเร็ว มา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  มากลับบ้านเร็วมา มาเร็ว มาเร็วพี่ฟ้าไปทำงานแล้ว มา มาจะมาฟ้องอะไรพี่ฟ้า จะมาบอกพี่ฟ้าบอกว่าขนายหักบอก มาเร็ว มา มาเร็วมาเร็วกลับบ้านเร็ว มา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  มาเร็ว มา มาเร็ว เพชร เพชรเอ้ย เพชร มามาเร็ว พี่ฟ้าไปแล้วมา มาเร็ว ไม่อยากกลับบ้านเลยครับนี่ มาเร็ว กลับบ้านเรานู่นบ้านเราอยู่นู่นพี่ฟ้าไปแล้ว เราก็รีบกลับบ้านไปอาบน้ำ อาบน้ำเราก็จะได้ไปแสดงไปหาพี่ฟ้าอยู่ลานแสดงไงนะเพชร ไปแล้วครับไปแล้วคือดู แม่รู้แล้วนะว่าขนายหัก แต่แม่ยังไม่เห็นน้ำเพชรเลย ไม่รู้แม่จะว่ายังไงเพชรมาเร็วเพชรมาเร็ว เพชรมาเร็ว คุณแม่ยังไม่ลงมาเลย ยังไม่เห็นคุณแม่เลย มาเร็ว มา ดูยังข้องใจพี่ฟ้าอยู่ มา เนี่ยมาถึงบ้านแล้วแล้ว โอ้ มาวะเพชร เพชร มา มาแล้วแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว แม่เรียกไปเลย แม่เรียกนี่รีบวิ่งเชียว
มาวนสู้ วนสู้มาวนสู้ มามามา มา
ดูแม่จะว่าไง
ไหนไหนแม่ดูก่อนป้าดโถ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเพชร ฮะไหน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 วนวนให้แม่ดูก่อนวนวนสู้ให้แม่ดูก่อน โอ้ยหนูเล่นเล่นแรงเด้นี่เอาวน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 ให้แม่ดูก่อนมา
นี่นะครับ สูบน สูบนก่อน
เดี๋ยวไปให้กิน
สูบนให้แม่ดูก่อน
แม่แม่ดูก่อนแม่ดูก่อน
นี่เห็นไหมครับ
โอ้อาเพชร
อาจำเลยนะครับ
จะได้เพชรหรือจะได้ให้พี่มันดีนี่ฮะ
แม่บอกว่าจะด่าเพชรหรือจะด่าพี่ดี
จะว่าเพชรหรือจะว่าพี่ดี
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ผมพาน้ำเพชรไประบาย
เพชร
แต่น้ำเพชรเล่นแรงเอง
เล่นแรง อุ้ย
น้ำเพชรเล่นไม่รู้เรื่อง
คนสวยแม่นี่
เล่นแรง หมดสวยเลย
ทำไมเป็นแบบนี้
หมดสวยเลย
หมดสวยเลย เอาไปหอมก่อนงั้นน่ะมา เสียโฉมหมดเลยคนสวยแม่ มาหอมหอมก่อนให้แม่หอมก่อน เสียโฉมหมดเลยเสียโฉมหมดเลย อืมเสียโฉมหมดเลยคนสวย
แม่บอกว่าเสียโฉมหมดเลย
คนสวยแม่เสียโฉมหมดเลย เสียโฉมหมดเลย
กลับมาฟ้องแม่
ไหนไหนไหนดูสิแม่ดูก่อนแม่ดูก่อน
ดู ยังไม่หยุดซ่าอีก ยังจะเก่งอีก
อืม หมดสวยเลยทีนี้
ยังจะเก่งอีกด้วยไปเลยครับ เมื่อกี้ก็ไม่อยากกลับมาจากบ้านพี่ฟ้าพี่ฟ้าเขาไปทำงานแล้วก็ไม่เชื่อ
มามามาลูกมามามาอาบน้ำมาไปแสดงไปลูกไป ไปไปสายแล้วสายแล้วถอยถอยถอยละถอย
แม่บอกว่าสายแล้วเร็วน้ำเพชรเร็วถอยเร็ว
เร็วเร็วถอยถอยถอยสายแล้วสายแล้วพี่ฟ้าเข้าไปแล้วเด้ พี่ฟ้าเข้าไปเลยเด้ไอ้คนสวยนี่ไปเล่นนี่ไอ้ให้
ดูแม่
หมดสวยเลยแบบ
ดูแม่บ่นใหญ่เลย
อืมคนสวยแม่นี่หมดหมดสวยเลย
แม่บอกว่าหมดสวยเลย
ทำยังไงทีดีหมดสวยเลยลูกสาวแม่หมดสวย
ดูดู ดูก้มให้หอมอีกดู
ว้ายอ่อนแม่เลยว่าตัวเองทำผิด
อ้อน ดูขี้อ้อนเลย
ตัวเองทำผิด
ทำผิดแล้วอ้อนเลย
ตัวเองทำผิดเด้นี่ หมดสวยเลยแบบที่นี่เห็นไหม
ดูอ้อนแม่ดู ไม่ต้องบอกให้ก้มลงมาหอมเลย ก้มลงมาให้หอมเองเลย
อ้อนเลยว่าตัวเองทำผิด
มาอ้อนเลย
อาเพชรผิด
เออ ไม่เกี่ยวเด้อ
ดูว่ะ สวยเลยหมดสวยเลย นางสาวไทยของแม่หมดเลยหมดเลยหมดเลยสาวไทยแม่
ดู ไม่มีใครบอกให้ก้มลงมา
สาวไทยแม่หมดเลยหมดเลยสาวไทยสาวไทยแม่หมดเลย
ไม่มีใครบอก ไม่มี ไม่มีใครบอกให้ก้มลงมานะ ก้มลงมาให้หอมเองเลย มาอ้อนเลย ผิดไง รู้ว่าตัวเองผิด
นะ หมดสวยเลยที่นี่เนี่ยใครจะรักนี่ฮะแม่ก็จะไม่รักหรอบ้านี่
อืมแม่บอกว่าแม่จะไม่รักแล้วหมดสวยแล้ว
หมดสวยแล้ว
เออเออดูก้มลงมาดู
อืม อืมไม่สวยก็แม่ก็รักเหมือนเดิมเลยเนาะละเนาะ
บอกเลยนะครับ
ก็มีกันแค่นี้เนาะ
ร้อยละสิบ หายากนะครับ ที่ช้างที่จะก้มลงมาให้หอมแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะไม่มีครับ อันนี้จะก้มลงมาให้หอมเองเลย
มามามาแม่ดูมามาอะไรกัด
มีสักมีสัก สองสามตัวไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยเห็น ผมเคยเห็นแต่น้ำเพชรของเรานะครับ ที่ก้มลงมาให้หอม
แม่แม่ดูมา
เวลาทำผิดก็จะรู้เลย ถ้าตัวเองทำผิดปุ๊บ จะอ้อนคนเลย กลัวโดนโกรธดูเห็นไหม เห็นไหม
ไอเพชร ไอเพชรมันทำมัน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 หมดสวยเลยลูกเล่นแรงไอเพชรเล่นแรงเด่นแม่ว่าหนูเล่นแรงไปหน่อย
ไม่มีใครนี่เลย
หมดสวยเลยลูกไปสายแล้วลูกไปอาบน้ำไป
อาบน้ำเร็ว
ไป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 ลูกไป หมดสวยแล้วหมดสวยแล้ว
ถอยไปเร็วเพชรแล้วถอยไปเร็ว ถอยไปเร็วมาอ้อนอะไรนี่ ปกติมาเข้ามาในบ้านนี่จะเดินนะครับ วนเลย วนบริเวณนี้ครับ จะวน แต่รอบนี้มา
มาบอกบอกว่าแม่หนูทำผิด
วันนี้มา ไม่เดินเลย
หนูทำผิดแม่
หรือว่าทำผิดเลยไม่เดินไม่อะไรเลย
หมดสวยเลยมา
นิ่งเชียว เวลาอย่างนี้นิ่งมากเลยนะเวลาอย่างนี้
ถอยถอยมาไปไปสายแล้วลูก
เห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มพูดดีด้วยแล้วก็เริ่มละเริ่มละ
สายแล้วมา
เริ่มพูดดีด้วยก็เริ่มละ
โอ้ โอ้
ไม่โซจอไหมโซจอสัน
ไหน ไหนนี่เด็ก ตัวหมุนมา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 ถอย
นั่นไง ถอยเร็วเพชรถอยเร็ว ไม่อุ้มมือเนี่ย
โอ้
เอาไหม อืมไปกินน้ำแล้ว โดนแม่ด่า โดนแม่ด่าฮ่า ตัวเองอยากเล่นแรงเองดิพาไปกินหญ้าแต่ตัวเองไปเล่น เป็นไงล่ะทีนี้ น้ำเพชรขนายหัก กลับบ้านมารู้ว่าตัวเองผิดก็ จะเป็นประมาณนี้ครับจะไม่ดื้อจะอ้อนก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำให้น้ำเพชรก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปแสดง เดี๋ยวเราจะไปแสดงนะครับ ถ้าดูคลิปเราจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนไปดูอะไรยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับ